สรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงบทใหม่ นั่นหมายถึงเพลงที่ไม่เคยใช้มาก่อน หรือเพลงที่ยกย่องสรรเสริญพระองค์ ด้วยเพลงบทเพลงที่เป็นบทใหม่อยู่เสมอ สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาดูในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบหก นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าสรรเสริญและเป็นพยาน เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ <coughs> วันนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับ การที่เรายกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในสดุดีบทนี้เนี่ยเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าในฐานะที่ให้พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของบรรดาประชาชาติ แม้จะไม่ระบุว่าใครเป็นคนประพันธ์หรือใครเป็นคนเขียน แต่เพราะเนื้อหาในบทเพลงนี้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่ดาวิดกำลังนำหีบพันธสัญญามายังกรุงเยรูซาเล็ม ในหนึ่งพงศาวดารบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบสาม จึงได้พูดว่าดาวิดเป็นผู้ที่ประพันธ์เกี่ยวกับพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับ โดยนักเทศน์ดังๆ และคนที่มีชื่อเสียงหลายคนการันตีว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดาวิดเป็นผู้ประพันธ์ในบทนี้นะครับ เนื้อหาของบทเพลงนี้นำเสนอถึงว่าพระเจ้าในสองสถานะนะครับ หนึ่งก็ในสองสถานะนะคือเป็นกษัตริย์นะครับ กษัตริย์ของบรรดาประชาชาติและเป็นผู้พิพากษาของประชาชนนะครับ กษัตริย์ของบรรดาประชาชาติตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า และผู้พิพากษาของประชาชนประชาชาติเนี่ยตั้งแต่ข้อที่สิบถึงสิบสาม พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ดาวิดได้เชิญชวนให้เราทั้งหลายแสดงออกถึงการสรรเสริญพระเจ้าและตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างที่เราควรเป็น คือการนมัสการพระเจ้านะครับ และยกย่องพระองค์ พระนามของพระองค์ ถวายเกียรติแด่พระองค์ ให้สองให้สองให้สมควรกับความเป็นจริงและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขณะเดียวกันนะครับ ให้เราเกรงกลัวพระเจ้านะครับ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่น่าเกรงกลัวและน่าเกรงขาม เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ผู้พิพากษาบรรดาผู้ชอบธรรมและคนเที่ยงธรรม พี่น้องครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่หลายๆบทนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับบทใหม่ หรือบทเพลงบทใหม่ในทั้ง เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการถวายบทใหม่ บทเพลงบทใหม่แด่พระเจ้า ผู้เขียนกำลังหมายถึงเพลงที่แต่งตั้งขึ้นมาใหม่ หรือเพลงที่ไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อน หรือเป็นเพลงใหม่ แรกเริ่ม สดใหม่ มีชีวิตชีวา พิเศษเฉพาะเจาะจง หรือไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย นะครับ ในที่นี้ผู้เขียนน่าจะหมายถึง ความมีชีวิตชีวา ดังนั้นเนี่ย เมื่อผู้เขียนสดุดีนะครับชักชวนให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า บทใหม่ถวายแด่พระเจ้านะครับ จึงเป็นการชักชวนนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ยกย่องพระนามของพระองค์ และขอบคุณพระเจ้า ไม่เพียงเท่านั้นครับพี่น้องนะครับ ไม่เพียงแค่ถวายเพลงให้กับพระเจ้าด้วยจิตใจที่ชื่นบาน ต่อพระเจ้าเท่านั้น แต่เป็นบทเพลงที่เราถวายแด่พระเจ้า เป็นบทเพลงที่บอกเล่าถึงประกาศถึงความรักมั่นคงของพระองค์ นะครับ ในข้อที่สองถึงข้อที่หก และข้อที่สิบ บางคนจึงเรียกบทเพลงนี้ว่าในบทเพลงที่ข้อสิบหกว่า สรรเสริญและเป็นพยาน นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ซึ่งมีความหมายอย่างยิ่งว่า บทเพลงที่เรากำลังถวายแด่พระเจ้านั้น ได้บอกเล่าถึงพระสิริและพระราชกิจของพระองค์ที่ออกมาทางชีวิตของเราด้วย พี่น้องครับนี่คือสิ่งสำคัญ นะครับในข้อที่เจ็ดนะครับบอกว่าจงถวายพระสิริและกำลังแด่พระเจ้า หมายถึงว่าการยกย่องสรรเสริญให้สมกับพระสิริและฤทธิเดชของพระองค์ นั่นก็คือเหตุผลในที่นี่ในข้อที่แปดเขียนว่าจงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์ แด่พระเจ้า การที่เราประดับประดาด้วยคำบริสุทธิ์และนมัสการพระเจ้าในข้อที่เก้าไม่ได้หมายถึงการแต่งกายที่ดี หรือ เนื้อความในภาษาฮีบรูนี้แปลว่าจงกลับนมัสการพระเจ้าในความงดงามแห่งความบริสุทธิ์ของพระองค์ นะครับหมายความว่าให้เราทั้งหลายควรแก่ที่เราจะถวายและนมัสการแด่พระเจ้า การสรรเสริญพระเจ้าให้สมกับความบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับผู้เขียนสดุดีนะครับบรรยายนะครับภาพของความชื่นชมยินดีให้เราทั้งหลายนมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี โดยกล่าวถึงธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาให้เราเห็น และไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าแผ่นดินโลกทะเล นะครับสัตว์ในทะเลภูเขาในทะเลต้นไม้ทั้งสิ้นนี้เปี่ยมปรีด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับสดุดีบทนี้จบลงโดยการให้เราทั้งชักชวนให้เราทั้งหลายนั้นอยู่จำพระพักตร์พระพักตร์ของพระเจ้า ผู้พิพากษาพระเจ้า ผู้พิพากษาโลกนี้และประชาชนทั้งหลายจงเปรมปรีนะครับ พี่น้องที่รักครับใน บทเพลงนมัสการ เหล่านี้นะครับใช้ขับร้องบรรเลงดนตรียกย่องสรรเสริญพระเจ้า เนื้อหาในบทเพลงนะครับหมายถึงพระลักษณะของพระเจ้าหรือพระราชกิจของพระเจ้า แผนงานนะครับและพระประสงค์ของพระเจ้า นะครับ ส่วนท่วนทำนองและเครื่องดนตรีประกอบจะเป็นไปตามวัฒนธรรมและประเพณีประเทศนั้นๆเช่น <coughs> ประเทศอิสราเอลใช้พิณสายคู่ พิณใหญ่ นะครับลำมนานะครับซึ่งประเทศในแถบยุโรปนะครับจึงประกอบไปด้วยพวกออร์แกนเปียโนและดนตรีประกอบในตามสายต่างๆนะครับ ทุกวันนี้เครื่องดนตรีในสมัยใหม่นะครับได้ถูกมาใช้ในการขับร้องและนมัสการพระเจ้าและยกย่องพระองค์ นะครับในการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเช่น ต้องใช้มีจิตวิญต้องต้องใช้จิตวิญญาณในการยกย่องและสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งทำให้เราร้องเพลงด้วยใจชื่นบาน ในการแสดงออกเราต้องตระหนักถึงความรักความเมตตาและบริสุทธิ์ของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และความรักความเมตตา นะครับการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าต้องเป็นการกระทำด้วยความยำเกรง และถ่อมใจ โดยมีพระเจ้าเป็นที่ศูนย์กลางในชีวิตและในการนมัสการ เมื่อเราร้องเพลงและสรรเสริญพระเจ้านะครับและยกย่องพระนามของพระองค์ เราไม่ได้กำลังแสดงถึงความสามารถในการร้องเพลงของเรา หรือไม่ได้แสดงถึงความสามารถในการเล่นดนตรีของเราหรือไม่ได้แสดงถึงความสามารถศักยภาพของเราทั้งหลาย แต่เราทั้งหลายกำลังสรรเสริญยกย่องพระนามผู้ยิ่งใหญ่และสรรเสริญพระเจ้า เพราะฉะนั้นการถวายสรรเสริญพระเจ้าหรือการถวายเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้า เป็นสิ่งที่เราสรรเสริญพระองค์ไม่ได้แสดงถึงศักยภาพของตัวเองหรือความสามารถของตัวเอง พี่น้องที่รักครับถ้าเราสรรเสริญพระเจ้าให้เราใช้ใจของเราในการสรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับเราอธิษฐานด้วยกันด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอบพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณแด่พระเจ้าขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายขอความรับพระพรที่มาจากพระองค์และเราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์พระนามของพระเจ้าของยิ่งใหญ่ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมสรรเสริญพระเจ้าในทุกๆเวลา เพราะพระองค์ทรงสมควรแก่การสรรเสริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ